สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาประจำการเหมือนเดิมครับ ในช่วงของ Blues Today ที่จะอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วย ซึ่งก่อนจะไปรับฟังข่าวนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับ ขอบคุณ You Drink Don't Drive ครับ ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยจาก Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัดนะครับ ใครอยากได้ Suzuki Swift เท่ๆแบบนี้ ก็อย่าลืมไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ส่วนข่าวดีครับ ใครที่อยากจะเดินทางไปชมทีมชาติไทยนะครับ ที่ฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวไทยเนี่ยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติฮ่องกงครับ ก็จะบินกันในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับ ก็จะพักโรงแรม สี่ ดาวนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจเดินทางครับไปชมทีมชาติไทยอุ่นเครื่องที่ต่างประเทศครับ ก็โทรไปสอบถามได้เลยครับ ศูนย์หกห้า หนึ่งห้าแปด ห้าหนึ่งหกห้า นะครับ หรือว่า ไลน์ก็ด้านล่างเลยครับ วาย หนึ่ง วาย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ไปสอบถามกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเชลซีเนี่ยมีโปรแกรมจะลงเล่นกับ Nottingham Forest ในค่ำคืนวันนี้นะครับ สามทุ่ม คลิปวิเคราะห์นี่ผมลงไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมรับชมกันได้ ส่วนข่าวที่น่าสนใจครับ มาเริ่มกันที่แฟรงค์ลัมพาร์ดครับ อัปเดตความพร้อมก่อนเกมที่จะเจอ Forest ครับ เขาบอกว่าเบนชิเวลไม่ฟิตนะฮะ ส่วนเวสลีย์โฟฟาน่าลงซ้อมได้แล้วในสัปดาห์นี้ นั่นแสดงว่าโฟฟาน่าโอเคแล้วนะครับ ส่วนมาร์คุคูเรยาจะไม่พร้อมในเกมนี้ ขณะที่คาลิดูคูลิบาลีลงซ้อมกับเราแล้ว แต่ไม่ได้เป็นการซ้อมแบบเต็มรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวดีก็คือคาลิดูคูลิบาลีเริ่มกลับมาแล้ว แล้วก็โฟฟาน่าน่าจะเป็นทางเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้กับเชลซีด้วยนะครับ นอกจากนี้แฟรงค์แลมพาร์ดให้สัมภาษณ์ก่อนเกมจะเจอกับฟอเรสต์ครับ เขาบอกว่าเกมนี้ถือเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ของเราครับ เราต้องให้ความเคารพกับพวกเขาจากผลงานนัดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับ พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับ มีโค้ชที่ยอดเยี่ยม รวมถึงมีวิธีการเล่นที่มีประสิทธิภาพ ในส่วนของทีมเรานั้นเนี่ย ในแง่ของฟุตบอลแล้วครับ มันเป็นไปได้กับการได้ชัยชนะที่ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศของทีม แต่คุณจะเหลิงไม่ได้เพียงแค่ชนะแค่เกมเดียว มันก็ดีใจครับที่ได้ความมั่นใจกลับมา แต่ถ้าพูดในเชิงของจุดที่เราอยากจะอยู่เนี่ย มันเป็นก้าวสั้นๆเท่านั้นนะครับ และเราต้องเติมเต็มมันต่อไปนะครับ ขณะที่แฟรงค์ลัมพาร์ดออกมายืนยันครับว่าลูอิสฮอลครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งนะที่จริงๆเขาเล่นกองกลางนะครับก็มีโอกาสได้เป็นตัวจริงในเกมกับฟอเรสต์ครับหลังจากนักเตะสร้างความประทับใจได้อย่างต่อเนื่องและจะมีส่วนร่วมกับสี่เกมที่เหลืออย่างแน่นอนนะครับก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่ามาร์คคูคูเรยาเจ็บแล้วก็เบนชิเวลก็เจ็บเพราะฉะนั้นแบ็กซ้ายเนี่ยตอนนี้เราไม่มีเลยนะครับ ขณะที่พอลเมอร์สันครับอดีตนักเตะอาร์เซนอลครับให้ทัศนะถึงเกมเชลซีฟอเรสต์ครับเขาบอกว่าผมคิดว่านี่คือเกมที่ฟอเรสต์จะต้องพยายามดิ้นรนเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีครับแม้เชลซีจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดแต่เขาก็มองไม่เห็นว่าฟอเรสต์จะเล่นดีได้กว่าเชลซีอย่างไรได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับอย่าลืมนะว่าบอลหนีตายนี่สู้เต็มที่แน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากสโมสร พี เอส วี ไฮโอเฟนเนี่ยบอกว่าโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยจะกลับไปยังสโมสรครับในวันอาทิตย์นี้ครับเพื่อบอกลาแฟนบอลในช่วงพักครึ่งของเกมกับฟอร์ซูน่าซิตาร์ดหลังจากย้ายออกมาจาก พี เอส วี มาอยู่กับเชลซีเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้มีข่าวดีของนักฟุตบอลหญิงก็คือแซมเคอร์ครับนักเตะหญิงเชลซีเนี่ยคว้ารางวัลนักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมนะจากการโหวตของสมาคมนักข่าวนะครับซึ่งเป็นการได้รางวัลนี้สองปีติดต่อกันนะครับ ส่วนเดียแอตเลติกครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ติดต่อทนายหลายรายครับเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบการทำงานของทอมกลิกในการรับมือกับกรณีฟ้องร้องการละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นกับเอเย่นสาวเกาหลีรายหนึ่งซึ่งนำไปสู่การไล่เดเมียนวิลโลบีออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการด้านการค้าของสโมสรโดยการฟ้องร้องเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่เอเย่นรายดังกล่าวเนี่ยเข้ามาเจรจาเสนอดีลสปอนเซอร์รายใหม่ให้สโมสรซึ่งเป็นการสอบสวนกันเองภายในที่รวดเร็วเกินไปของเชลซีสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับเอเย่นคนดังกล่าวครับจนมีการกดดันให้เชลซีต้องทำการสอบสวนเคสนี้ใหม่นะครับก็เป็นเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นในบอร์ดบริหารของเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ครับเป็น breaking news เลยครับของเอ่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยไม่น่าจะขวางทางเตียโกซิลวาครับหากเจ้าตัวแจ้งกับสโมสรว่าต้องการย้ายกลับไปที่ฟลูมิเนนเซ่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็อยู่ดีๆก็มีข่าวนี้ขึ้นมาก็สื่อก็บอกว่าน่าจะเป็นประเด็นที่เตียโกซิลวาเหมือนไปคอมเมนต์เบดัตเอ็กบาลีกับทางท็อตโบลี่ที่บริหารงานไม่ถูกต้องอะไรลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสของเตียโกซิลวาก็ต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะแกเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับอยู่ดีก็มีข่าวว่าเชลซีจะไม่ขวางทางซิลวาซะอย่างนั้นนะฮะ ขณะที่สื่อท้องถิ่นในบราซิลรายงานว่าเตียโกซิลวาอาจพิจารณายกเลิกสัญญากับเชลซีครับแล้วก็กลับไปฟลูมิเนนเซ่ในซัมเมอร์นี้หลังจากเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ นอกจากนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเมนดี้เนี่ยอาจจะย้ายจากเชลซีหลังจากจบฤดูกาลนี้ในกรณีที่มีข้อเสนอที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายครับโดยยังรอการตัดสินใจจากหัวหน้าโค้ชคนใหม่เกี่ยวกับสถานการณ์ของผู้รักษาประตูส่วนเมนดี้เนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญากับบริษัทเอเย่นใหม่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มีฟาลีรามาดานีเนี่ยจะเป็นเอเย่นที่เข้ามาดูแลเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนเอเย่นนะแน่นอนเขาต้องหาตังค์นะครับการย้ายทีมเนี่ยเอเย่นก็ได้ส่วนแบ่งนักเตะก็ได้ส่วนแบ่งเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้มีโอกาสครับที่เมนดี้อาจจะย้ายนะครับ ขณะที่ Talk Sport ครับรายงานว่าไรฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยต้องการเป็นส่วนหนึ่งในทีมเชลซีต่อไปแล้วก็ไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากสโมสรหลังจากเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้เพียงฤดูกาลเดียวโดยมีรายงานว่าสเตอร์ลิงเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับโปเชตติโน่ด้วยนะครับอันนี้เป็นรายงานจาก Talk Sport นะครับ ส่วน อี เอส พี เอ็น ก็บอกว่าลูกาคูเนี่ยกลับมาอยู่กับเชลซีในช่วงปรีซีซั่นและจะมีการพูดคุยกับโค้ชคนใหม่ว่าจะตัดสินใจอนาคตอย่างไรนะครับ นอกจากนี้โรมาโนรายงานครับว่าโปเชตติโน่กับการย้ายไปเชลซีเนี่ยคืบหน้าไป แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับและดีลจะเสร็จสิ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับแฟนเชลซีบอกโอ้อีกไม่กี่วันข้างหน้านี่กี่วันนะฮะเพราะว่านานมากๆสำหรับการแต่งตั้งโค้ชนะครับ นอกจากนี้โรมาโนรายงานครับว่าพูลิซิชเนี่ยน่าจะย้ายออกจากเชลซีครับเพื่อโอกาสในการลงเล่นมากกว่านี้และเพื่ออยู่ในทีมที่เห็นเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเชลซีนะครับคือผมมองว่าถ้าเกิดเขาอยากจะพัฒนาฝีเท้าต่อไปเนี่ยอยู่กับเชลซีนี่ไม่ดีแน่นอนนะฮะเจ็บด้วยแล้วก็โอกาสลงเล่นน้อยมากนะครับ นอกจากนี้โรมาโนรายงานครับเชลซีกำลังวางแผนจะใช้งานเจาฟิลิกต่อในฤดูกาลหน้าและจะเจรจากับแอตเลติโกมาดริดในสัปดาห์หน้านะครับ ขณะที่สื่อสเปนรายงานว่าเจาฟิลิกต้องการลงเล่นใน Premier League ต่อในฤดูกาลหน้าไม่ว่าจะเป็นกับเชลซีหรือทีมไหนก็ตามนะครับ นอกจากนี้ครับมีบทสัมภาษณ์พูดถึงเลวายโควิลจากโรเบโตเดซาบี้ครับเดซาบี้เนี่ยบอกว่าเขาอยากร่วมงานกับเลวายโควิลต่อไปอีกสองหรือสามปีหรือสี่ปีแต่ก็บอกว่ายืนยันว่าเป็นเรื่องยากมากๆที่จะหาเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายที่มีคุณภาพระดับนี้นะครับซึ่งผมก็มองว่าเลวายโควิลเนี่ยน่าจะอยู่ในแผนของมาริโซโปเชติโนอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าโปเชติโนเนี่ยเขาชอบใช้ดาวรุ่งแล้วก็ปั้นดาวรุ่งหลายคนนะครับ ขณะที่นิซ่ากินเซล่าก็บอกว่าถ้าเชลซีรู้สึกว่านักเตะคนไหนไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยจากการฝึกซ้อมหรือไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของผู้จัดการทีมเนี่ยสโมสรจะหาทางขายนักเตะออกจากทีมนะครับก็ดูแล้วอาจจะเป็นนักเตะในในอย่างที่ว่าเนี่ยเยอะหลายคนเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นร็อบตัชชีก็ดีหรือจะเป็นซีเย็กโอบาเมยองอาจจะรวมถึงเมนดี้ด้วยนะฮะก็แน่นอนครับถ้านักเตะเล่นกับสโมสรแล้วไม่มีประโยชน์หรือว่าเอ่อเล่นแล้วไม่ได้อยู่ในแผนนะไม่พัฒนาการขึ้นเลยแน่นอนก็ต้องขายออกจากทีมไปนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องของเตียโกซิลวาครับที่ อาจจะย้ายออกจากทีม อาจจะทำให้สโมสรสูญเสียนักเตะซีเนียร์มีผลบรรยากาศห้องแต่งตัวไหม ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ